โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงาน Solar Energy อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ยอดผมมีเยอะขึ้นมาอีกแล้วนะครับขอดูซึ่งผมจะทำการรับนะครับยอดจากอุปกรณ์แล้วก็กลุ่มหุ่นยนต์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับอุปกรณ์ที่ผมลงทุนไปเนี่ยก็มีหลายตัวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะรับทั้งหมดเลยนะครับและงานนี้นะครับเป็นงานที่แบบเปิดนานมากๆนะครับเปิดตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับและมันก็ผ่านมานานมากๆแล้วนะครับขอดูพูดง่ายๆก็คือสามเดือนกับสี่เดือนแล้วนะครับซึ่งกลุ่มหุ่นยนต์เนี่ยผมก็จะรับทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งหลังจากรับเลเวลหนึ่งเสร็จรับเลเวลสองต่อเลยรับเลเวลสองเสร็จรับเลเวลสามต่อเลยโอเคครับคนดูหลังจากที่เรารับทุกงานแล้วนะครับมันก็จะมียอดอยู่จำนวนห้าร้อยหกสิบหกบาทนะครับซึ่งจำนวนพวกนี้เนี่ยมันก็เยอะมากๆนะครับคนดูและเราจะทำการถอนเงินเลยนะครับซึ่งการถอนเงินของเราเนี่ยถอนขั้นต่ำแค่ห้าสิบบาทครับคนดูถ้าถอนห้าสิบหาห้าร้อยเนี่ยจะโดนหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถอนห้าร้อยหา สามพัน หัก ยี่สิบ ถอน สามพัน หา สามหมื่น หัก สิบห้า ถอน สามหมื่น หา หนึ่งแสน อ่ะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ และยอดที่เราต้องการถอนวันนี้คือห้าร้อยหกสิบหกบาทนะครับหลังจากใส่ยอดเสร็จกดถอนไปเลยนะครับเรากดถอนไปเนี่ยเราจะโดนหักอยู่หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับคนดูหนึ่งร้อยสิบสามบาทเนี่ยก็เหลือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะไปนะครับกดถอนไปเลยปุ๊บเรียบร้อยครับหลังจากที่ถอนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่าถอนสำเร็จชวนเพื่อนมาสร้างรายได้ด้วยกันตอนนี้นะครับถ้าเรากดยืนยันมันจะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับคนดูเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เนี่ยผมต้องอธิบายไว้ก่อนเลยว่างานนี้เป็นงานที่ผมแนะนำเพื่อนเยอะมากทั้งหมดสองร้อยสิบคนเลเวลหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบสองและสมาชิกที่ผมแนะนำมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยลงทุนไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลหนึ่งลงทุนไป แปดหมื่นหนึ่งพัน เลเวลสองลงทุนไป ห้าหมื่นสองพัน เลเวลสามลงทุนไป สี่หมื่นหกพัน รวมกันก็เกือบ สองแสน แล้วครับคนดูเห็นปะโคตรเยอะครับคนดูเห็นปะลงทุน สองแสน อ่ะเยอะปะเนี่ยแล้วไอ้ถ้าเราแนะนำเพื่อนมาเราได้คอมมิชชั่นเยอะมากด้วยนะงานนี้แนะนำเพื่อนลงทุนหนึ่งคนได้สิบบาทสองคนได้สามสิบ สามคนได้ห้าสิบ ห้าคนได้หนึ่งร้อย สิบคนได้สามร้อย ห้าสิบคนได้ สองพัน หนึ่งร้อยคนได้ ห้าพัน นะครับตอนนี้คือผมแนะนำไอ้ตัวหนึ่งร้อยคนเนี่ยหกสิบคนละเหลือแค่สี่สิบคนผมจะได้รับ ห้าพัน นะครับไอ้ยอดพวกนี้ผมรับและถอนไปหมดแล้วนะครับประวัติการถอนของผมก็มีนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับประวัติการถอนของผมเนี่ยถอนวันนี้ห้าร้อยหกสิบหกบาทถอนเมื่อวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ หนึ่งพัน ถอนไปวันที่สิบแปด เจ็ดร้อยแล้วก็ถอนไปก่อนนั้นเก้าร้อย หกร้อย แปดร้อย ห้าร้อย สองร้อย สามร้อย สองพันหก สองร้อย สองร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อย สามพัน สามร้อย สองพันสอง สองพันแปด หนึ่งร้อย สองร้อย สองพันเจ็ด สองพันเก้า สองพันห้า สามร้อย หนึ่งร้อย สองพันแปด นะครับเห็นป่ะผมถอนตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสองถอนไปเยอะมากนะครับงานนี้ซึ่งผมได้รับเงินจากงานนี้ก็เยอะมากๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันดีนะครับดีก็คือเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าใครเป็นสายลงทุนเนาะก็ลงทุนนะครับขั้นต่ำสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มี ถัดมาก็ ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่หมื่น แปดพัน นะครับแล้วก็มีหลายราคานะครับที่เขากำลังเปิดตัวมานะครับแล้วก็กำลังยังไม่เปิดก็มีนะครับและทุกตัวลงทุนไปละครับเราจะคืนทุนภายใน สามสิบห้า วัน ทุกตัวสามารถซื้อได้ซ้ำสองตัวนะครับสมมุติว่าเราซื้อ สองร้อย ไปแล้วเราอยากซื้อ สองร้อย อีกเราก็ซื้อได้นะครับอ่ะถ้าเราอยากซื้อเรากดซื้อไปเลยปุ๊บถ้าเราไม่มีเงินเราก็กดยืนยันไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดตกลงมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้คนดูกดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับกดยืนยันอีกหนึ่งทีนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เราเข้าแอปธนาคารและทำการสแกนได้เลยหลังจากทำการสแกนเสร็จนะครับรอไม่ถึงนาทีนะครับมันจะทำรายการให้อัตโนมัตินะครับหลังจากเงินเข้าแล้วนะครับเราก็มาลงทุนมากดซื้อได้นะครับอยากลงทุนตัวไหนนะครับดูนะครับแล้วก็ถนัดตัวไหนพอใจในตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับเหมือนผมก็มีอุปกรณ์ตั้งแต่ตัว ห้าสิบ บาท หนึ่ง บาท สองร้อย สี่พันนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับและยังไม่ได้ลงทุนลงทุนครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ตัวราคา สี่พัน บาทเลยนะครับแบบฟรีๆนะครับและกลุ่มไลน์เนี่ยกลุ่มไลน์ตรงนี้นะครับมีคนอยู่ในกลุ่มไลน์เยอะมากนะครับคนดูไม่ต่ำกว่าพันคนนะครับอ่ะถ้าเราจะกดเปิดไปเลยปุ๊บเห็นปะคนดูคนอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนเกือบ สองพัน แล้วนะครับและอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยมีแอดมินเยอะแยะมากมายไม่เข้าใจอะไรถามแอดมินได้แอดมินเขาตอบเร็วมากนะครับโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ